สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Happy Place ค่ะรายการพื้นที่ความสุขค่ะมาพบคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ขอเชิญชวนหนุ่มๆทั้งหลายนะขยับเข้ามาใกล้ๆจอกันเลยค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่หลายคนไม่คิดว่าจะใกล้ตัวขนาดนี้ค่ะพี่ฝน
อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เคยได้ยินไหมคะว่ากินมะเขือเทศแล้วดีต่อสุขภาพของคุณผู้ชาย
ค่ะ
ค่ะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยจริงเหรอดียังไงหรือว่าแบบเป็นคำเชิญชวนให้เรากินเฉยๆ
อืม ใช่ค่ะ
บอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องจริงค่ะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะเรามาฟังกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ มะเขือเทศนะคะ ไม่ได้มีดีแค่สีแดงสวยสดนะคะ แต่มะเขือเทศนั้นยังมีสารสำคัญที่ชื่อว่าไลโคปีนค่ะ ที่ให้สีแดงสดในมะเขือเทศนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีงานวิจัยนะคะ หลายชิ้นบอกเลยว่าไลโคปีนนั้นช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้ค่ะ แถมยังช่วยลดการอักเสบและการลุกลามของโรคได้ดีด้วยค่ะ
โอ้โหประโยชน์เยอะนะคะเจ้ามะเขือเทศสีแดงๆนี้นะคะ
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีข้อมูลว่าผู้ชายที่กินซอสมะเขือเทศเป็นประจำค่ะจะช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมากได้ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะเรานะคะถ้าดื่มน้ำมะเขือเทศอย่างน้อยเนี่ย
อืม
สัปดาห์ละสองครั้งนะคะต่อเนื่องเป็นเวลานานๆนะคะจะช่วยลดการลุกลามของมะเร็งได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะพี่ฝนสุดยอดสุดๆอ่า
อืมเจ๋งเลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งไปรีบวิ่งไปหยิบมะเขือเทศสดๆมากินนะคะ เพราะว่าความจริงแล้วนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยจะดูดซึมสารไลโคปีนได้ดีก็คือผ่านความร้อนก่อนนะคะ เช่นการทำซอสมะเขือเทศค่ะ การทำน้ำมะเขือเทศนะคะ ก็คือนำไปผ่านความร้อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการต้มการผัดหรือเอาไปทำเป็นซุปนะคะ ยิ่งถ้าได้กินร่วมกับไขมันดีๆอย่างน้ำมันมะกอกนะคะ บอกเลยว่าจะช่วยดูดซึมสารไลโคปีนได้ดีเพิ่มขึ้นค่ะ
แค่ฟังนี่ในหัวนี่คิดเมนูแล้วนะว่าว่าจะเอามะเขือเทศไปทำอะไรค่ะเพราะว่าเจ้ามะเขือเทศเนี่ยพอไปทำเป็นซอสก็อร่อยนะหรือว่าไปปรุงกับเออใช่เป็นซุปนี่ก็อร่อยค่ะ
อา ใช่ค่ะ ใช่ เป็นซุปอะไรก็อร่อย ค่ะ
ค่ะแต่ละแต่ว่านะคะเราจะต้องย้ำอีกทีนึงค่ะว่าการกินมะเขือเทศอย่างเดียวไม่ได้แปลว่าจะป้องกันโรคได้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ
หนุ่มๆทั้งหลายนะคะต้องดูแลสุขภาพควบคู่ไปด้วยนะคะทั้งออกกำลังกายควบคุมน้ำหนักตรวจสุขภาพประจำปีค่ะแล้วก็สังเกตอาการผิดปกติค่ะไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะขัดเบ่งนานปัสสาวะบ่อยหรือว่ามีเลือดปนนะคะซึ่งอาการเหล่านี้ค่ะถ้ามีปุ๊บต้องรีบไปพบแพทย์เหมือนกันค่ะพี่ฝน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 สรุปง่ายๆเลยนะคะ มะเขือเทศนี่แหละเพื่อนซี้สุขภาพของคุณหนุ่มๆทั้งหลายเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เติมมะเขือเทศในมื้ออาหารของเรานะคะ ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะคะ และห่างไกลจากโรคต่อมลูกหมากค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับ Happy Place ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ